สวัสดีครับวันนี้เราก็จะไปเอ่อไปสำรวจนะครับ ที่ที่เราจะทำเขาเรียกว่าห้างบ่ห้างส่องสัตว์
อ้น เปิ้ลลูกเครื่องเหม็น
เอาคลองมันมีอย่างเอา
เกินคือเหม็นใช่ปะ
มันยังไม่ได้กินเลยเบื่อมันอย่างวะ
เอาเกลือแข็งเลย
ขอลี้ลับวะ
เกลือโอ้อะไร
มันอย่างวะ
เพื่อมีกระโดดบีหอมนะ
มันอย่างวะอยู่ในนี่จ้ามันอย่างวะป้าไว้นี่แหละ
มันกิ๊กกิ๊กกิ๊กอ้นเอาไว้คือเก่าแม่มาสิมันจะตามไปเด้
เพื่อนตามไปอีกไปไปไปต่อไปต่อ
ถ้าตามไปมีตาหลอนกว่า
คือในทุกกระ
เออ
เออจะ
มีคอเดียวยี่เนาะ
เฮ้ย
อย่างนี้ครับก็จะมีกำลังเสริมนะครับแท็กเตอร์กับตาเอิร์ธ
เอ้ยเขาจะจะไปบอกพอใจเอียน
เฮ็ดไปว่าสิไปเอ็ดบองเบิ่งกันบองเอ็ดห้างเลยนี่
นี่เด้
เออ
นี่งามกว่า
บอกว่ามันลงลูกบด
ก็กุ้งเลยได้เมฆเห็นหาง
เดินเอ็ดของกอกุ้งมันเป็นต่งนี่นะมันจะเอ็ดจังได
ขึ้นเห็ดงานนะงานเลยงาน
ไอ้เมฆเห็นได้ห้างเพิ่งควายจะเบิ่งนะ
ยังบ่เห็น
ไปเบิ่งวะ
อืม
ห้างมึงไงเอาได้เหรอวะ
เย็ด
เอาได้ล่ะมึงเอาได้อยู่เหรอ
แล้วก็จะเจอ ยู เอฟ โอ นะครับ
เฮ้ยโมเมนต์ที่ตั้งแผนที่เขาเอ้ย
เกิดมันที่มันทันพัง
เฮ้ย ยู เอฟ โอ เนี่ย
แตะบ่ล่ะ
เขาปล่อยลงมาให้ไอ้เมฆเขาให้วะเนี่ย
อืมรับสัญญาณ
สัญญาณที่กอง
เห็นอ้า
ถือไปนั่งถือไปนั่ง
โอ้ย
โอ้เพื่อนไปหาเกี่ยว
เบื้องข้างในเบื้องข้างใน
โอ้
ขึ้น
นี่ครับตาอ้นก็ได้มังออกมานะครับ จะมีแม่เหล็ก
ส่วนส่วนลุงแซก
อันนี้เนี่ยเด็ก
เครื่องของ ยู เอฟ โอ อ่ะอันนี้ก็
อันนี้ก็จะเป็นสวนที่เรามาถ่ายคลิปอ่ะอย่างก็รถอันตัดอ้อย
ได้ก็ก็
เอาแม่เหล็กมาแล้วก็บ้าได้แม่เหล็กเลย
เอ้า
เออนะ
เป็นลูกธนูเหียเอาลูกธนูเหียเลย
นี่ครับป่าที่เราจะเข้าไปก็
เอาเพื่อ
ป่าใหญ่เลย
ยานวะ
ยานอะไรไหมปัดตอนมากปัดตอนแรงๆจะหน่อยบรรยากาศ
เออมันได้ยานนะ
โอ้ นี่นะฮะเราก็เข้ามาในเขตจะเป็นดงแล้วเขาเรียกว่าดงเลยมันก็จะเป็นยังเป็นเตาถ่านของคนอยู่นะครับ
เข้ามาในเขต
ของนี่พื้นที่นี่ก็โคตรถือว่าหกใช้ได้แล้ว <laughs> น้ำก้อย
อดอดทำให้กูได้วะ
ไอ้เมฆก็ดีไม่ได้
ไม่หรอนี่ไปหาต้นไม้ที่เหมาะที่จะสม <laughs> เหมาะที่จะสมเหรอเหมาะสมที่จะทำเอ่ออย่างก็เอ็ดห้าง
มันหลับยืนได้
อ๋อมันจะขึ้นบ่ได้วะเบื้องต้นไม้
ขึ้นได้ไหมเนี่ยมันมีเกลือ
เออนี่ครับแท็กเตอร์ก็จะต่อยมะม่วงป่านะครับเอาเข้าตาแล้วไม่อย่างมันเลย นี่คือต้นมะม่วงป่านั่นคือแนวบ่เห็นสันนี่
เราก็จะหาต้นไม้
อยู่ใกล้เตาถ่านเลย
เหมาะสำหรับกับการที่จะมาทำนะครับ อันนี้ก็จะเป็นไม้ที่เราจะเอาไปทำนะครับ
อืม <laughs> ไม้กันอยู่ ไม้กระเจ้าอี
ไหวเอาเลย
เนี่ยเขาแบบจริงจังแล้วนี่หัวนี่ นี่ป่าโอ้ย
เอิร์ธอันนี้เอิร์ธ
ถือว่าตึงใส่ได้เลย
เอิร์ธอันนี้เอิร์ธเราค่อยเอาให้ไอ้วันไอ้วันค่อยขอทุกคนเรียนเหรอ
เยอะทางเนาะทางนี้
เอิร์ธเรียนในป่าแล้ว
เดี๋ยวไปไป
เพื่อนโยน
เอามา
ถือหัวนี่แตะเลยนะ
เออโอ้อะไรวะ
ครับแล้วก็เข้าป่ามา แบบเริ่มจะลึกแล้วนะครับ อันนี้ก็คือโดยรอบต้นไม้ก็จะสูงใหญ่ แบบหาเบื้องต้นไม้ที่แบบมันเอ็ดได้ ตาเอิร์ธก็จะเป็นคนนำทางนะครับสลับกันไปกับตาอ้น
ต้นนี่ก็ต้องเอาต้นนี่แหละไง
อืม เกิดแบบเอาต้นไหนนะสามต้นที่เด็กเดียวเอา
เออ
วอบักใหญ่
เอาแล้วคือไปเอาขึ้นบันไดมาเขา
แล้วเสื้อมันสิประมาณไม่ใส่
มันสิขึ้นจังได๋ว
ต้องตัวครับ
ตกหัว
แล้วก็มาเสียกัน
โอ้โหแย่แย่แย่พูด
ใหญ่โพดใหญ่โพดไปหาต้นไม้
เอาประมาณนี้นะต้นประมาณนี้
อืม เออ
ไอ้ร่างรักไอ้หลัง
นี่โหป่า
นี่เราต้นพันโลมันยังรักไรต้นนี้ ซ้ำนี่เราได้อยู่ พันโลกับสามโลมันความแบบนี้
เฮ็ดบ่ได้
เออ
นี่
แปลงไหมเลยมีแปลงเลย
เป็นเครือไปนี่วะ
เออ
อย่างนี้
เออ
ไม่สิบุขาด
ต้น สูงอยู่สำเนียง
เพื่อนขาดเบิ่ง
ดูอยู่ว่าสำเนียง
ก็จะนั่งนิ้วในการในการ
นี่
ไปลองขึ้นไปดูไป
เลาะเลาะไปเรื่อยๆจับไว้วะ
มากันมากันนะ
มาร์กนี่ การมาร์กของเจ้า
มา
นี่ เฮ้ยไปไปแล้วเหรอ
ไปไหม
ภาพก็จะไม่ค่อยชัดหน่อยนะครับเพราะว่าตอนนี้เวลาประมาณ
มันที่ยอดเยอะเลย
สิบหกนาฬิกาแล้วให้สิบหกป่าวะ สิบแปด
เยี่ยมเยี่ยมจะลุก
อันนี้ก็จะเป็นแบบลำธารเนาะลำธารที่แทบจะบ่มีน้ำ
ที่แปลกเลย
เออ
นั่ง
มันจะค่ำไปเรื่อยๆเลย จะยานไปเรื่อยๆ
เฮ้ยเที่ยงหุ้นไว้
เฮ้ยเมื่อตอนไหนเมื่อตอนไหน
เห็นจังไหน
ตอนนี้หกโมงเลย
วันวัดเนี่ยบอกว่า
วัด
<laughs> เนี่ยมีบ้องไก่ต้นไผ่เนี่ยมันสิได้การ
เงินที่เพื่อนการชาติว่าเว้ย
อืม อ๋อต้นที่มีกิ่งแบบนี้ก็
มีสองอันสามอันอยู่ไอ้นี่
แบบ อ๋อ ก็สูงนะจ๊ะ ภาพนี้มืดจัด
เงี้ยตรงนี้นี่
เอาต้นนี้แบบ ถือว่าสูงจัดเลย
แต่มัน ต้องอย่างหนึ่งวะ มันยันง่ามันรับหนักบ่ได้วะ
<laughs> ง่า มันจะเป็นคือตอนนั้นแท้
กองลำไยอะ
เฮ้ย
เอ้ยมันไปยิ่งนอกป่าเขายังวะ
เพื่อนยิงป่าเขาเจ้าอีก
นี่ป่าแห้งเลยเลย
รู้สึกว่าตาอ้นก็จะเห็นต้นไม้ที่แบบ ถูกใจ
เอ๊ะก่อนนี้ฮะโอ้ สิ่งมันหมดฮะสับ นี่ครับดอก
ยิงดอกเออ เตะขอนไหม อันนี้คนวักสูงเลย
อืม
พอนั้นเอาอยู่ไหนที่จะเอาอยู่ด้วยก่อน
พอได้ พอนี่วะ
สิ่งมันบ่ทำซ้ำ
เป็นตายไปได้นี่
เริ่มมืดเลยเนาะแนมบ่เห็น
กิ้งมาซ้ำกันไว้นี่
เห็นปะ หาเราเบิ่งไหม
ไอ้วัดจะมืออะไรวนไป
ตาโอ๊ตเป็นอะไรครับตาโอ๊ต เหี่ยวขี้ เหี่ยวมันเหี่ยวขี้ควายอะ อย่างนี้มันนี่ เตะต่อไม่ทันแนวเลย
เออ
เขาจะเตะต่อ
เออ เนี่ย
เจ็ด นอนวันนี้เลยวะ
เดี๋ยว เออต้นไม้ยาต้นนั้น
โอเค
เอ้า
ต้นไม้เครือมัก
พักเลย
โอ้
เรื่องลงบ่ได้
ตาอ้นจะพาไปต่อครับ
ต้นนี้ ต้นยา ต้นนี้บ่พลาดหรอพี่
มาผ่านเหรอ
ต้นไม่มีมันบ่พลาดหรอกต้องเอาต้นทองเทียน
เย้ หาหาต้นใหม่หาต้น
ประมาณนี้ประมาณนี้ บ่พลาด
เด้ต้นนี้ค่ะ
เฮ้ยกลายเป็นซ้อมปีนต้นงิ้ว นี่ครับตรงนี้ก็เหมือนกับ เป็นลานตั้งแคมป์นะครับ ด้วยการจัดเลยบางนี้
มานี่ไปร้านมาร้านตรงนี้
แบบลานตั้งแคมป์เลย
จะมาได้การหนูมันมีสี่ต้น
สี่ต้นมันจะเอาไม้ใช้มา
อุ้ยจะได้การดีวะตั้งแคมป์นี่กู
แบบแคมปิ้งนี่
เออไอ้เมฆมันใส่กับเอ็ดใต้ดินเนาะ
ไม่ได้ใต้ดิน ก็สิขุดดินได้เนาะ
สองมือเลย
อืม
เดินโคตรเป็นเดือน
เอ็ดยูสิบดินถล่มทับเดี๋ยวสารเรียบร้อยเลยเลย
เอาเล็กฟองมาตั้งบริการโคตรไม่เลย
อืม เสียงใบตองมักดังเลยเนาะ นี่เราก็สำรวจมาหลายแล้วนะครับ เฮ็ดอาแม็กครับ ได้ยินเสียงอะไร ของง่ายแบบต้นอันนี้ได้การเลยนี่ ต้นเนี้ย ครับเราก็จะสำสำรวจมาเยอะแล้วรู้สึกว่าไม่มีเลย ดงอันนี้ก็จะไปเอ็ด มองเก่า
ปลาขึ้นเกิด
มองเก่าวะ
นี่บ่เคยแห้งมันหวาที่ว่าที่ว่าปลาขึ้นเนี่ย
คุณนาง
ตึกตึก
อ๋อ
กล้าตื้อกูลงตื้อแล้ว
โอ้
บ่มีหอยคันเหรอ
มันหอยคันนี่
มีคนมาปล่อยหอย
ปิงคันมาจากหอย
คันหอยหอยคัน
โอ้ยหมดวะไปยี่สิบ
ไอ้สิเมื่ออะไรเนี่ย
ไม่ได้หมอบเหรอ
ไปยังไปทางโรงเรียนเลย
เออ เดี๋ยวแบบต้นใดที่ซีเอ็ดนี่
ไปทางเรียกผม
คลิปหน้าวะได้หูแน่นอน
ไปทางไหนเลย
สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ นี่เนาะนี่เนาะ
ไปทางไหน
ครับ
นี่นี่มาทางไหน
ปิดคลิปครับ
เกิด
ได้ได้ ไปเมื่อทางเก่า
บ่เมื่อเท่า
ครับผม